เอ๊วันนี้หม่ามีจะพาไปเที่ยวไหนเนี่ย ไม่เห็นบอกเลย
ม่อนได้ยินหมามีบอกว่าจะพาไปสวรรค์
เฮ้ยมั่วแล้วเตี้ย สวรรค์นะมันต้องไปหลังจากเดสมอลเล่แล้วเท่านั้นแหละ
จริงเหรอครับแต่ม่อนได้ยินอย่างนั้นจริงๆนะครับ
โอ้ยฉันไม่ไปด้วยนะเฟยยังไม่อยากเดสมอลเล่ตอนนี้หรอก
เอ๊ยยังไงหรือว่าม่อนฟังผิดแต่ม่อนได้ยินว่าหมามีจะพาไปสวรรค์จริงๆนะโอ้ยม่อนงงงงไปหมดแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับฟ้าแล้วก็เจ้าสองแสบอย่างนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าทุกคนกำลังชมรายการตะลอนทัวร์กับตัวแสบค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการของเรานะคะพาทุกๆคนเนี่ยไปเที่ยวที่ต่างๆมากมายเลยใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคุณคุณเจ้าของนั้นไงคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ฟ้าขอเอาใจเจ้าสองแสบเป็นพิเศษค่ะฟ้าจะพาเจ้าสองแสบเนี่ยไปที่สวรรค์ของเจ้าสี่ขากันค่ะจะเป็นยังไงนั้นตามฟ้าไปที่ Pet Paradise Park กันเลยค่ะ
เป็นยังไงล่ะม่อนฟังไม่ผิดสักหน่อยหมามีจะพาไปสวรรค์จริงๆด้วยเห็นไหมล่ะ
ช่วง
ช่วงสองแสบพาตะลอน
สองแสบพาตะลอน
คุณผู้ชมครับยายหมามีเล่นบอกว่าจะพาไปเที่ยวสวรรค์ จริงๆแล้วสวรรค์ที่ว่าก็คือ Pet Paradise Park แห่งนี้ครับ แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นสวรรค์สำหรับสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะบรรดาน้องหมาทั้งหลายต้องชอบที่นี่แน่นอนครับ เพราะว่าที่นี่ให้บริการครบวงจรสำหรับน้องหมาและก็คุณเจ้าของ เริ่มตั้งแต่สนามเดินเล่นสระว่ายน้ำลานฝึกสุนัข ร้านอาหารน้องหมา ไปจนถึงโรงแรมน้องหมาครับ โอ้โห มีบริการเยอะอย่างนี้ วันนี้เจ้าสองแสบคงได้เล่นสนุกแน่นอนครับ แม่จะวุ่นวายขนาดไหน ตามยายหมามีไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ Pet Paradise Park เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ที่นี่นะคะเขาให้บริการสำหรับน้องหมาแล้วก็คุณเจ้าของแบบครบวงจรเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าอยากจะทำอะไรนะคะ อยากจะเดินเล่น อยากจะกินข้าว อยากจะว่ายน้ำหรือว่าอยากจะพักผ่อนค่ะ ที่นี่มีหมดเลยล่ะค่ะ แต่ว่ารายละเอียดของแต่ละส่วนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามฟ้าเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะฮะมีสระว่ายน้ำอีกแล้วอะฮะ
โอ้ยโอ้ยมันปวดอึปวดอึจังเลยมันต้องหาที่อื่นแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วอึตรงไหนดี
เฮ้ยเตี้ยจะอึตอนนี้เลยเหรอมามี่กำลังถ่ายอยู่นะ
มันก็จะถ่ายเหมือนกัน
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ลานสำหรับเดินเล่นของ Pet Paradise Park ค่ะ ที่ลานแห่งนี้นะคะ มันก็จะเป็นหญ้านุ่มๆอย่างนี้แหละค่ะ ซึ่งน้องหมานะคะเขาก็จะชอบกันมากเลยละค่ะ แต่ว่าค่ะที่นี่เขามีกฎอยู่นิดนึงค่ะในการเข้ามาใช้บริการนะคะ ก็คือขอให้น้องหมาทุกตัวนะคะ ใส่สายจูงค่ะ ไม่ปล่อยน้องหมาเป็นอิสระนะคะ เดินตามใจชอบอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายนะคะ เนื่องจากที่นี่ค่ะมีน้องหมาเยอะแยะนะคะ ที่มาใช้บริการ ข้อที่สองก็คือถ้าเกิดว่าน้องหมาของคุณขับถ่ายนะคะ จะอึหรือจะฉี่เนี่ยก็ขอให้เก็บด้วยค่ะ คือที่นี่เขาจะมีถุงพลาสติกให้นะคะ ถ้าน้องหมาของเราเกิดถ่ายหนักนะคะ ก็ขอให้เก็บให้เป็นที่เป็นทางค่ะ ช่วยกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาให้เดินเล่นแล้ว เราก็ต้องช่วยกันปฏิบัติตามอย่างดีค่ะ เชื่อว่าเป็นเรื่องง่าย ๆนะคะ ที่ทุกคนทำได้ เอาละค่ะ ฟังข้อควรปฏิบัติกันแล้วมาดูเจ้าสองแสบเดินเล่นกันดีกว่าค่ะอ้าวอึ อึ
โอ้ยขอโทษนะครับทุกคนที่มันอึออกอากาศอะอายจังเลยเฮ้ย
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟ้าอยู่กับคุณหมอวจีรัตน์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้งและก็ริเริ่มที่ Pet Paradise Park แห่งนี้ค่ะ คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะที่ Pet Paradise Park ของเราเนี่ยมีให้บริการอะไรบ้างเอ่ย
ก็เราจะมีบริการเรียกว่าครบวงจรก็ว่าได้นะคะ ก็เริ่มจากเราจะมีสระว่ายน้ำสำหรับน้องหมานะคะ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นโรงแรมสำหรับฝากเลี้ยง
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็จะเป็นศูนย์ฝึกสุนัข
โอ้มีศูนย์ฝึกด้วยอืม
นะคะ ค่ะ แล้วท้ายที่สุดก็จะเป็น dog cafe หรือว่าเป็น
ค่ะ
เอ่อ restaurant ของน้องหมา
โอ้ก็คือว่าสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะเลยมีอาหารบริการสำหรับน้องหมาเลย
ใช่ค่ะ ค่ะซึ่งเจ้าของเนี่ยสามารถจะมานั่งทานอาหารกับน้องหมาได้ที่ Dog Cafe นะคะ
อื
นอกจากนี้นะเรายังมีบริการด้านอาหารของเจ้าของด้วย
ม ด้วยก็คือแยกกันก็คือของน้องหมาก็มีของ
นะคะ ใช่ค่ะ
คุณเจ้าของก็มีเหมือนกันเออแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะมาใช้บริการที่เนี่ยค่ะมีข้อจำกัดอะไรไหมคะน้องหมานี่จำกัดไหมตัวเล็กตัวใหญ่ตัวโตมาได้หมดหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็เราอยากจะให้น้องเนี่ยมีความปลอดภัยนะคะ ก็คือ ก็ข้อจำกัดก็คือน้องหมาต้องอายุ สาม เดือนขึ้นไป
สามเดือนขึ้นไปค่ะ
นะคะ ที่เรากำหนดอย่างนี้เพราะว่าต้องต้องการให้น้องหมาเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนมาก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
ป้องกันพยาธิแล้วก็เห็บหมัดให้เรียบร้อยซะก่อน
อืม แล้วอย่างนี้เราต้องมีการสมัครสมาชิกหรืออะไรไหมคะ ถึงจะเข้ามาใช้บริการแต่ละส่วนได้
ก็ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยก็มาใช้บริการได้นะคะแต่ว่าเราจะมีส่วนลดนะคะให้กับสมาชิก
ได้เหมือนกัน อืม ถ้าเกิดแต่ว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกคุณก็ได้ส่วนลดพิเศษนะ
ใช่ค่ะ
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมมีหลายอย่างหลายส่วนมากเลย เดี๋ยวรอให้คุณหมอพาไปชมแต่ละส่วนเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชม
เชิญค่ะ
คุณหมอคะลานตรงที่เราเห็นนี้คือเป็นเป็นอะไรคะ
ส่วนนี้เป็นศูนย์ฝึกสุนัขค่ะของ Pet Paradise Park
ค่ะอ๋อเป็นศูนย์ ฝึกของที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเรามีการรับฝึกยังไงมั่งคะ
ก็การฝึกสุนัขเราจะมีสองหลักสูตรนะคะหลักสูตรแรกนี่ก็คือเรียกว่าเชื่อฟังคำสั่งขั้นพื้นฐานนะคะ
ค่ะ อืมพื้นฐาน
ค่ะ สุนัขก็ต้องอายุ ห้า เดือนขึ้นไป แล้วก็ไม่เกิน
ค่ะ
สาม ปี
ห้าเดือนไม่เกินสามปี
ใช่ค่ะ
พื้นฐานนี่คือมีมีมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
เราก็จะสอน ใช่ค่ะ คำสั่งง่ายๆนะคะ ชิดนั่งหมอบคอย
อ๋อ
ยืนเดินสวัสดีนะคะแล้วเราก็จะแถมการขึ้นอุปกรณ์เครื่องกีดขวางนะคะใช่
ค่ะ ให้ด้วยแล้วแล้วถ้าพื้นฐานอย่างนี้ต้องใช้เวลานานขนาดไหนคะเวลาฝึก
ก็การสอนของเราที่นี่เนี่ยจะสอนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะตอนเช้าก็มาส่งน้องหมาที่นี่
ค่ะ
ตอนเย็นก็รับกลับบ้านนะคะ
อืม อ๋อฝึกเฉพาะเสาร์อาทิตย์เราไม่จำเป็นต้องเอาน้องมาค้าง
ใช่ค่ะ
ก็คือมาส่งแล้วเราก็รอแล้วเดี๋ยวพอตอนเย็นเราก็รับกลับอ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่า เอ่อ เจ้าของบางท่านที่ที่บ้านอยู่ไกลนะคะ สามารถจะฝากน้องหมาไว้ที่นี่ในคืนวันเสาร์ก็ได้นะคะแล้วก็
ค่ะ อืม อืม ก็คือเป็นเสาร์อาทิตย์สองวันอ๋อ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้
หลักสูตรก็จะ สิบสอง สัปดาห์นะคะหรือโดยประมาณก็
ค่ะ
สาม เดือนค่ะ
ประมาณสามเดือนสำหรับพื้นฐานเนาะ
สามเดือนค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วมีหลักสูตรอะไรอีกเอ่ย
ก็พอจบพื้นฐานแล้วเนี่ยเรียกว่าหลักสูตรความสามารถพิเศษนะคะ
อืม
เราก็จะเรียนต่ออีก หก สัปดาห์
หกสัปดาห์ค่ะ
นะคะประมาณเดือนครึ่ง
อื
อันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ความสามารถของน้องหมาแต่ละตัวนะคะครูก็จะเป็นคนพิจารณานะคะ
ม ค่ะ อ๋อความสามารถพิเศษนี่ เช่นมีอะไรมั่งคะคุณหมอ
ก็อย่างเช่นคาบของมาให้นะคะ
อ๋อ
คาบตะกร้านะคะ
อืม
เล่นจานร่อน
อ๋อ
นะคะ
แต่ว่าจริง ๆ แล้ว ก็คือการฝึกพื้นฐานนี่คือจะนานกว่านะคะ
นานกว่าค่ะ เพราะว่าต้องให้เขาภูมิเขาแน่นจริงๆอะค่ะ
อ๋อเพราะว่าเริ่ม เขาเริ่มจากแบบไม่ ไม่รู้จัก ไม่เป็นอะไรเลยอื
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ม ถ้าอย่างงั้นวันนี้เนี่ย ลองเอาเจ้าสองแสบฝึกพวกคำสั่งพื้นฐานนิดหนึ่งได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้คุณครูช่วยสอนให้นะคะ
มัมมี่ครับ เอาอะไรมาคล้องคอหมึกอะครับ เออ มันแปลกๆนะครับ ไอ้พี่คนนี้เป็นใครอะมาดึงหมึกทำไมอะไม่เอาอะเอาที่คล้องคอหมึกออกไปเดี๋ยวนี้เลยหมึกไม่ชอบเอาออกไปเลยนะ เอาออกไป เอาออกไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย มัมมี่ครับ เอาที่คล้องคอหมึกออกไปเถอะครับโอ้ยหมึกไม่ชอบเลยอะอ้ามัมมี่จะไปไหนอะอ๋อมัมมี่อะทิ้งหมึกไปอะมัมมี่อะทิ้งหมึกไป
โอ้ยพี่ดำใจเย็นๆป่านี้ไม่ได้ไปไหนหรอกนะแค่เอาที่คล้องคอมาคล้องให้ม่อนแค่เนี้ย
เตี้ยระวังนะเอาคล้องคอแล้วว่ามันจะโดนแบบเนี้ยดูดิเนี่ยมันดึงอยู่เนี่ยพี่ชายครับหมึกบอกเลยนะหมึกจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าน้องหมาที่ไม่เคยฝึกเลยอะค่ะพอเรามาเริ่มเนี่ยปกติเราต้องทำยังไงก่อนมั่งอะคะ
อ๋อ ก็สร้างความคุ้นเคยครับ
อื
พาเดินพาเล่นลูบตัว
ม พาเดินพาเล่นให้เขาคุ้นเคยกับครูก่อนอ๋อ
คุ้นเคยกับครูฝึก พาลูบ เช็ดตัวเดินอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ถ้าเขาไม่เดินก็กอด เกา
อ๋ออุ้มเขา
ลูบ ครับ ให้เขาสัมผัสเรา
คือ จริงๆเวลาฝึกเราก็ต้องฝึกเขาด้วยความรักเนาะไม่ใช่จะไปบังคับขู่เข็ญเนาะ
ใช่ครับ ไม่ครับถ้าไม่เดินก็ช้อนท้องอุ้มลูบหัวกอด นี้ก็เริ่มเดินแล้วครับ ตาย เอาหมึกมาลูกมาเร็วๆๆมาลูกมา
หมึกไม่อยากเดินน่ะหมึกบอกว่าให้เอาที่คล้องคอออกไงล่ะไม่หมึกจะไม่ไปไหนทางนั้น อย่าดึงหมึกนะหมึกไม่ไปเอ้ย
ม่อนก็ว่าไอ้ที่คล้องคอนี่มันแปลกๆนะครับไม่คุ้นเลยอ่ะหมาเมียให้ใส่แต่ที่รัดอกอะครับอันนี้มันแปลกๆเอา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 แล้วนี่จะดึงม่อนไปไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับโอ้ยคุยกันก่อนครับโอ้เอาแล้วจะให้ขึ้นไปบนนี่อ่ะใจแต่มันสูงครับขึ้นลำบากโอ้ยโอ้ยม่อนขอนอนแล้วไถไม่ได้ไหมโอ้ยขอนอนเออเอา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 แล้วโอ้ยเอาเอาให้ขึ้นแล้วเอาเอาขึ้นก็ได้ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยมันสูงนะม่อนกลัวความสูงเอาเอาเอาแล้วยังไงครับพี่ให้ลงโอ้โหเอาลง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 เอาลงมาแล้วโอ้ยโอ้ยค่อยยังชั่วแล้วโอ้โห โอ้ยเก่งไหมครับโอ้ยเก่งใช่ไหมโอ้ยมันชอบให้ชมแบบนี้ครับอ่าค่อยชมไอ้พาไปไหนแล้วครับยังไม่เสร็จอีกเลยครับโอ้ยพี่ครับค่อยๆเดินดิครับโอ้ยม่อนเดินไม่ทันขาสั้นนะแม่
ไม่ไป หมึกไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ ถ้าไม่เอาที่คล้องคอออกอ่ะหมึกก็จะไม่ไป เฮ้ย อย่ามาดึงซะให้ยากเลย หมึกไม่ไปหมึกจะยืนให้เป็นหินเลยคอยดูดิ
อย่างนี้ยังไม่เป็นสายจูงครับ เขาเคยจูงแต่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ยังไม่เป็นครับ อย่างนี้เขา
อ๋อนี่คือว่าเขากังวลใจเรื่องสายจูงใช่ไหมคะ
ครับครับ ในการเดินครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็คืออันดับแรกเราต้อง
พาเดินค่อยๆพาเล่น
พาเดินก่อน
หลักการฝึกสุนัขมันมีห้าข้อ รู้วิธีการฝึก ทำซ้ำอดทนชมเชย แก้ไขครูฝึกที่ดีมันต้องทำ
อืม คือวิธีเวลาเราจะฝึกเราต้องมีห้าอย่างเบื้องต้น สมมุติถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านเราอยากจะลองฝึกน้องหมา อันดับแรกห้า ห้าข้อที่เราต้องจำไว้
รู้วิธีการฝึกเราก็รู้จักใส่สายจูงการเดินการอะไรเงี้ยชิดคือดูในตำรามาแล้วเงี้ยสมมติ
อ๋อ ค่ะ รู้แล้วข้อหนึ่งแล้วเราต้องรู้ก่อนวิธีการฝึกฝึกยังไง
นั่งยังไง ครับ
อ่า แล้วข้อต่อไปทำยังไงคะ
ทำซ้ำครับ
ทำซ้ำเอาพอเรารู้ว่าเราต้องฝึกไง
พูดบ่อยๆนั่ง
ซ้ำเหมือนเดิม
เดิน ยืนคอยอย่างเงี้ยพูดบ่อยๆ
อืม ค่ะ
ถ้ามันไม่เดินก็ไม่ ถ้ามันดื้อก็ไม่ไม่ครับ
อ๋อ พูดให้ให้เขาให้เขาจำคำเดิมๆได
ไม่ทุกครั้งที่มันดื้อ ครั้บ
อ่า
คำสั้นๆครับ
ค่ะ ถ้าแล้วพอถ้าเขาเริ่มจำได้ทำซ้ำแล้วทำยังไงอีกคะ
แล้วก็คือข้อสามก็คือต้องอดทน
อดทน <laughs> ข้อนี้สำคัญมากต้องอดทน
ครับ ครับแล้วก็ถ้าทำดีก็สุนัขทำดีก็ชมเชยลูบสัมผัสอย่างเงี้ยมันก็รับรู้ความรู้สึกเนี่ย
ชม อื ม
ถ้าทำผิดเราก็แก้ไขทันทีใช่
แก้ไขทันทีแต่ว่าเราไม่ควรจะตีหรือว่าดุเขาใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ใช้กระตุกเบาๆไม่ไม่ไม่ใช่
อา
คือถ้าฝึกสุนัขมันต้องดูแววตาดูอะไรครับถ้ามันกับสุนัขกับคู่กับสุนัขที่ดีมันต้องสัมพันธ์กันต้องยิ้มร่าเริงยิ้มในตานะครับไม่ได้ยิ้มที่นี่คือในตาสุนัขเขายิ้ม
ค่ะ อา คือเขา อ่าเขาก็จะต้องรู้สึกว่า happy อา
ใช่ครับ
แต่หมึกไม่ happy อ่ะ เฮ้ยหมึกไม่ happy เลยสักนิด ไม่ต้องมาดึงหมึกเลย หมึกไม่เดิน ไม่เดิน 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 ไม่เดินอ้อยอย่ามายกขาหลังหมึกดิขี้โกงอ่ะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่ ไม่เดิน ไม่เดิน ไม่เอา ไม่เอาเฮ้ยแม่เลยจะถอดที่คล้องคอสักทีอ่ะ เฮ้ย
โอ้ยพี่ดำไม่เป็นไรหรอกนะไอ้ที่คล้องคอเนี่ยใส่ใส่ไปเดี๋ยวก็ชินเนี่ยม่อนชินแล้วนะเนี่ยมามาเดี๋ยวม่อนจะแสดงให้ดูโอ้ยขึ้นไอ้นี่เหรอครับสบายมากครับนี่โอ้โหนี่โชว์สเต็ปเลยนี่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 โอ้โหหนุกนี่ออกพี่ดำพี่ชายครับม่อนเก่งไหมครับโอ้ยชมม่อนเยอะๆเลยครับโอ้ยังไม่สะใจม่อนขออีกสิบรอบครับโอ้ยชมอีกชมอีกจะขึ้นอีกโอ้ยทั้งหล่อทั้งเก่งเลยเราโอ้โห ไอพี่ตังค์พี่เยอะในในกระเป๋าเนี่ย
ยืนคอยฉันว่ายืนคอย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 ยืนคอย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 มาอย่าพักพักจบพักจบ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  มา มา
มาเนี่ยครับบอลเก่งนี่ครับโอ้ยให้รางวัลหน่อยครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เก่งมากเลยลูกอ๋อคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วนะคะเจ้าสองแสบค่ะลองให้คุณครูได้ฝึกดูค่ะครูค่ะปลาหมึกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อปลาหมึกก็ยัง ไม่ค่อยคุ้นเคยดีกับครูฝึกครับแล้วก็ยังไม่ไม่เป็นสายจูง
ตื่นตื่นเนาะยังตื่นตื่นอยู่ อ
เหมือนโดนบังคับืนิดๆนะครับเขายังไม่เดิน
มคือเขากังวลเรื่องสายจูงด้วย
ใช่ครับ
และแซลมอนเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้ไปเห็นฝึกเขาทำได้ค่อนข้างดีเนาะ
ครับผมคือแซลมอนเขาค่อนข้างเอ่อก็หนึ่งเขาก็มีความกล้าแล้วก็ไม่กลัวมีพื้นฐานอยู่แล้วหน่อยหนึ่งแล้วก็พอสร้างคุ้นเคยแล้วก็เขาเข้ากับคนฝึกได้ดีคือเร็วเร็วแล้วก็การรับรู้ก็จะเร็วครับผมครับจะง่ายกว่า
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ทำทำอะไรได้ง่ายกว่า เอาละค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีฝึกแต่อย่างที่เรียนไปนะคะคือวันนี้เราทดลองฝึกง่ายๆแค่เป็นเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราอยากคุณผู้ชมที่มีหมาอยู่ทางบ้านแล้วก็อยากจะมาฝึกเนี่ยเราก็ต้องฝึกเป็นเวลาระยะเวลาที่หลักสูตรที่ยาวนานหน่อยเนาะวันนี้เราก็ทดลองให้เห็นสั้นๆค่ะว่าเจ้าสองตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างต้องขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะที่ให้เกียรติกับเราวันนี้ขอบคุณค่ะ
อืม ครับ
แล้วนี้จะถอดที่คล้องคอหมึกได้ยังครับเนี่ยหมึกเบื่อแล้วนะ
สวัสดีครับผมรูดี้ครับผมจะมาแสดงความสามารถให้ทุกคนได้ชมกันครับ เริ่มจากสับขาหลอก นี่ครับต่อด้วยท่าหมุนเลขแปด เป็นยังไงครับรูดี้เก่งไหมครับนี่อยากจิบจิบแล้วจะบอกให้ต่อด้วยกระโดดข้ามสกีขวางนี่นี่ เห็นตัวอะไรอย่างนี้กระโดดเก่งนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นยังไงครับ พี่ครับจะให้รูดี้ทำอะไรต่อครับบอกไม่ได้เลยอ๋อกระโดดข้ามไปนะครับสบายมาก นี่ครับโดดปั๊บ โดดอีกทีปั๊บโอ้โหสนุกจังเลยให้ทำอะไรก็ทำได้ครับนี่รูดี้กำลังสนุกจะให้โชว์สับขาหลอกอีกแล้วครับได้นะครับนี่ครับสับขาหลอกโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงทุกคนครับรูดี้เก่งใช่ไหมนะครับว่าแต่ว่าได้ยินว่ามีหมาดารามาถ่ายแถวนี้ต้องไปตีซีซะหน่อยวันนี้นายสองคนอ่ะมาเล่นกันไหมอ่ะนี่นายคุณจะเป็นปลาแซลมอนใช่ไหมที่เขาว่าทั้งอ้วนทั้งเตี้ย <laughs> เอ้าพูดงี้ได้ไงอยู่ๆมาว่ามอนเตี้ยไม่ส่งอารมณ์นะเว้ยโอ้โหทำอย่างกับตัวเองสูงเอาไปไกลๆเลย เอาพูดความจริงทำไมรับไม่ได้เฮ้อ
เออหมึกขอโทษแทนเตี้ยด้วยนะอย่าไปกอดเตี้ยมันเลยนะเป็นงี้แหละ
เออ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 ไม่โกรธก็ได้แม่เรานี่ทั้งเก่งทั้งดีเลยนะ <laughs>